ความปลอดภัยทางบกตอนเขียงอ้าวคุณม่เปิดไฟฉุกเฉินทำไมอะคะอ้าวก็เดี๋ยวเราจะตรงไปไงจ๊ะตัว่านผิดกฎจราจรนะคะอืมไม่ผิดถูกแล้วเพราะว่าในใๆรเขาก็ทำกันนะ ผิดค่ะถูกลกูกผิดถูกผิดค่ะถูกนะคุณแม่น่นละผิดเราอะนั่งเฉยๆเลยยังมาเถียงแน่เลยนะ่ะคุณแม่อย่างนี้ทุกทีรอยอะคุณแมน่น่าละผิดถูกถูก แน่ครับคราวนี้เห็นทีจะทําผิดกฎจราจรจริงๆอย่างที่ลูกบอกนั่นแหละครับเพราะจริงๆแล้วการที่เราขับรถผ่านทางแยกถ้าจะเลี้ยวซ้ายก็เปิดไฟสัญญาณเลี้ยวซ้ายถ้าจะเลี้ยวขวาก็เปิดสัญญาณเลี้ยวขวาแต่ถ้าขับตรงไปไม่ต้องเปิดสัญญาณไฟใดๆทั้งสิ้นเพราะถ้าเราเปิดไฟกระพริบฉุกเฉินอาจทําให้รถที่มาจากทางอื่นเข้าใจผิดได้โดยเฉพาะรถทางซ้ายมือที่จะขับตรงข้ามแยกเหมือนกันทำให้สามารถเกิดอุบัติเหตุได้นะครับ จำไว้นะครับไปสัญญาฉุกเฉินมีไว้สำหรับตอนรถเราจอดเสียต้องจอดทิ้งบนถนนเพื่อให้คันอื่นระวังเท่านั้นนะครับแบบนี้เป็นตัวอย่างที่ผิดนะครับน้องๆแบบนี้เป็นตัวอย่างที่ถูกต้องนะครับ ำเอาไว้นะครับน้องๆ